ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ฮือฮากันพอสมควรที่นครราชสีมาเพราะว่ามีผู้หญิงสองคน
ค่ะ
มาแจ้งความบอกว่าเจ้าอาวาสวัดหนึ่งเนี่ยนะคะไปข่มขืนเธอคนหนึ่งแจ้งความว่าโดนข่มขืนโดนมาห้าครั้งอีกคนแจ้งความว่าโดนลวนลาม ที่สถานีตำรวจภูธรประทายอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ คนแรกเนี่ยสามีพาภรรยาสาวเข้าแจ้งความบอกว่าถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในอำเภอประทายซึ่งเจ้าอาวาสคนนี้มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการและผู้จัดการโรงเรียนที่อยู่ในความดูแลของวัดแล้วก็เคยทำงานอยู่กับภรรยาสาวคนนี้ข่มขืนกระทำชำเราค่ะโดยบอกว่าทำมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงสิงหาคมปีห้าแปดรวมๆแล้วเนี่ยห้าครั้งด้วยกัน ทีนี้พอไปสืบสาวราวเรื่องจากทางฝั่งเจ้าอาวาสวัดที่เป็นคู่กรณีเจ้าอาวาสบอกว่าสาเหตุที่มีปัญหากันมีที่มาที่ไปนะเพราะว่าเจ้าอาวาสเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินของโรงเรียนแล้วก็พบว่ามีบางอย่างที่ซื้อมามันหายไปค่ะ เจ้าอาวาสก็บอกว่าถ้ามีอะไรหายไปแบบนี้ก็ต้องหาคนรับผิดชอบนะหรือถ้าบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้มีส่วนรู้เห็นก็ต้องกินน้ำสาบานกัน ทีนี้คู่กรณีฝ่ายผู้หญิงนะคะก็เลยโยนบัญชีทรัพย์สินให้เจ้าอาวาสแล้วบอกว่าถ้ามันยุ่งยากขนาดนี้ก็ขอลาออกก็แล้วกันก็เคยทำงานอยู่ด้วยกันมีตำแหน่งก็คือคอยดูแลเรื่องของบัญชีทรัพย์สินนี่แหละ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงเลยบอกว่างั้นขอลาออกหลังจากลาออกเสร็จก็ขึ้นก็เข้าแจ้งความที่โรงพัก เจ้าอาวาสบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเนี่ยมากกว่าแล้วก็เลยมาใส่ความกันเจ้าอาวาสบอกว่าบริสุทธิ์ทุกอย่างไม่มีการล่วงเกินอะไรใครแต่อย่างใดไม่เคยทำนี่เจ้าอาวาสยืนยันนะคะ เรื่องนี้ร้อยตำรวจโทเสถียรราชเดชแก้วกัญญารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรประทายก็บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้รับแจ้งความเอาไว้แล้วแล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ มีการสอบสวนเบื้องต้นทั้งผู้เสียหายแล้วก็เจ้าอาวาสแล้วด้วยซึ่งจากนี้ไปก็จะเชิญผู้ที่ร้องมาสอบสวนเพิ่มเติมและถ้าหากมีพยานหลักฐานชัดเจนก็จะส่งให้อัยการเพื่อฟ้องศาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่รายแรกมาฟ้องแล้วว่าโดนกระทำชำเราโดนข่มขืน ปรากฏว่าวันเดียวกันมีหญิงสาวอีกคนนึงค่ะ ซึ่งเคยทำงานอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันนี้ด้วยนะเข้าแจ้งความบอกว่าเคยถูกเจ้าอาวาสคนนี้แหละลวนลามเหมือนกันตอนที่ทำงานอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับผู้หญิงคนแรกช่วงปลายปีห้าเจ็ดแต่ว่าไม่ได้ล่วงเกินอะไรมากเพราะว่าตัวเองเป็นคนระวังตัวก่อนที่จะย้ายไปทำงานในตำแหน่งใหม่ก็เลยไม่ได้มีโอกาสเจอกันหรือว่ายุ่งเกี่ยวกันแต่อย่างใด พอมาวันนี้รู้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคนอื่นก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความด้วยอีกคนนึงเพื่ออยากที่จะเอาผิดกับเจ้าอาวาสคนนี้ ด้านของนายอำนวยปองนานในอำเภอประทายก็บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากจริงๆหลังจากที่รู้เรื่องเนี่ยก็เดินทางไปพบทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายเจ้าอาวาสแล้วก็ฝ่ายผู้เสียหาย ซึ่งจากการสอบถามทางเจ้าอาวาสก็ถือว่าเจ้าอาวาสเองก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาตรวจสอบดูเรื่องของเงินทองเรื่องของทรัพย์สินของโรงเรียนได้ เพราะเจ้าอาวาสเองก็มีศักดิ์เป็นผู้จัดการโรงเรียน แต่ผู้เสียหายทั้งสองคนก็ยืนยันเหมือนกันว่าถูกล่วงเกิน ถูกลวนลามจริงๆ เรื่องนี้นายอำเภอเลยบอกว่าขอปล่อยให้เป็นเรื่องราวของกระบวนการยุติธรรมดีกว่า เพื่อที่จะได้ให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย แล้วก็จะได้เกิดความกระจ่างในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าฝ่ายหนึ่งผู้หญิงก็บอกว่าถูกข่มขืนจริงๆมาห้าครั้งแล้ว แต่เจ้าอาวาสก็บอกว่าโอ้โหที่มาแจ้งความว่าถูกข่มขืนแบล็กเมล์กันหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะเสียผลประโยชน์ในการดูแลทรัพย์สินของโรงเรียนหรือเปล่า
อืม
แต่ประเด็นมันไม่ใช่แค่นี้
ใช่
เพราะมีผู้หญิงอีกคนเขาก็ถูกลวนลามเหมือนกันเจ้าอาวาสรูปเดียวกัน
ค่ะ เออเขา อืม ใช่ ก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าสรุปแล้วยังไงกันแน่ ต้องรอสอบสวนกันไปนะคะ
ค่ะ